Om Shanti วันนี้วันที่สามเดือนพฤศจิกายนปีสองพันยี่สิบสาม เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ให้ชำระบรรยากาศให้บริสุทธิ์ด้วยพลังของความรู้และก็โยคะ จงพิชิตมายาด้วยวงจรของการตระหนักรู้ในตัวเอง คำถามของเมรีในวันนี้ ประเด็นใดที่พิสูจน์ว่าดวงญาณไม่เคยหลอมเข้าไปในแสง คำตอบได้กล่าวว่าสิ่งซึ่งถูกกำหนดไว้เป็นนิรันดร์กำลังเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแต่ละดวงญาณแน่นอนซ้ำบทบาทของเขา ถ้าลูกพูดว่าแสงหลอมเข้าไปในแสง บทบาทก็ยังจะจบลงด้วย ในกรณีเช่นนั้นมันก็จะผิดที่จะพูดว่าละครนั้นเป็นนิรันดร์ แต่ละดวงญาณจะถอดร่างกายเก่าๆ แล้วก็ไปใช้ร่างใหม่ พวกเขานั้นไม่ได้หลอมเข้าไปในสิ่งใดๆ สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก จงเอาสมบัติอัญมณีแห่งความรู้อันไม่เสื่อมสลายจากพ่ออันเป็นนิรันดร์ แล้วจงมาเป็นผู้ที่มีโชค ให้ศึกษาความรู้ใหม่ๆนี้ และการศึกษาใหม่ๆนี้ทุกวันทุกวัน ทำงานรับใช้ที่จะสร้างบรรยากาศให้บริสุทธิ์ จุดที่สองจงประกันทุกสิ่งของลูกสำหรับอนาคตยี่สิบเอ็ดชาติของลูก หลังจากมาเป็นของพ่อแล้วอย่าได้แสดงการกระทำที่ผิดๆใดๆ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงเป็นอิสระจากความประมาทแล้วจงเป็นตัวอย่างด้วยการสวมแว่นตาที่ถูกต้องเพื่อความก้าวหน้าของตัวเอง ขอให้ลูกนั้นจงเป็นอิสระจากความประมาทแล้วจงมาเป็นตัวอย่างด้วยการสวมแว่นตาที่ถูกต้อง สำหรับความก้าวหน้าในตัวเอง ลูกผู้ที่เพียงตรวจสอบตัวเขาเองด้วยหัวใหญ่ๆสวมใส่แว่นแห่งความประมาท พวกเขาทั้งหลายสามารถเห็นสิ่งซึ่งอะไรก็ตามที่พวกเขาทำนั้นมันมากมาย ฉันดีกว่าคนนี้หรือว่าคนนั้น แม้นดวงญาณที่มีชื่อเสียงรู้จักดีก็มีความอ่อนแอไม่กี่อย่างอยู่ อย่างไรก็ตามผู้ที่ตรวจสอบตัวเขาเองด้วยหัวใจที่ซื่อสัตย์จะสวมใส่แว่นตาที่ถูกต้อง สำหรับความก้าวหน้าของตัวเอง พวกเขานั้นจะเห็นแต่พ่อและตัวเอง พวกเขาจะไม่เห็นอะไรในบุคคลที่สอง บุคคลที่สามกำลังทำอะไร พวกเขาเพียงแต่ห่วงใยอยู่กับการที่ได้เปลี่ยนตัวเอง พวกเขานั้นจะมาเป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นๆคติพจน์ในวันนี้จบสิ้นรากเหง้าของความจำกัดทั้งหลายแล้วลูกจะสามารถมีความซาบซึ้งในอำนาจปกครองอันไม่มีขีดจำกัดได้ ให้จบสิ้นรากเหง้าของความจำกัดทั้งหลายแล้วลูกจะสามารถมีความซาบซึ้งของการ มีอำนาจปกครองอันไม่มีขีดจำกัดได้อัจฉะ Om Shanti